หนึ่งเราต้องมีเทียนอย่าเพิ่งเล่นกันนะเทียนมันก็จะถ้าเราเก็บเทียนเก็บอะไรวะไม้ขีดไฟเราก็จะเก็บได้สิ้นสุดแค่3อัน แล้วอย่าให้ไฟดับ ถ้าเราโดน
ทำไมอ่ะ แต่แล้วมัน
ไม่รู้มันจะมีตัวไอ้ที่มืดมืดเดี๋ยวไอ้เจ้าของบ้านมันก็จะมากัดเรา
โหมันกัดเราด้วย
แล้วอย่างที่สองถ้าเราตาย
เจ้าของบ้านเป็นหมาเหรอ เจ้าของบ้านเป็นหมาเหรอ
เราเพื่อนที่อยู่แถวนั้นก็ต้องชู
เฮ้ยฟังก่อนเจ้าของบ้านเป็นหมาเหรอ
ชุบได้ เดี๋ยวฝากกับพี่
หลัง
เจ้าของบ้านเป็นหมาไม่ได้ตัว
อันนี้ข้อที่หนึ่งเราต้องอยู่ที่สว่างสองถ้าเราตายเราต้องให้เพื่อนชุบ
อืม
สามเราต้องเอาไม้ขีดที่สุดแค่3อันสี่ระวังเจ้าของบ้าน ห้าเราต้องซ่อนตู้เมื่อเจ้าของบ้านมาหกไปหาการ์ดเฮ้ยไปหาคำเขียนที่มี ชื่อ
อู้
โอ้ น่ากลัวจังเลย
เจ้าของบ้านด้วย ก็เจอ เนี่ย
โอ้ โอ้ย
ที่ได้ยินเสียง
เข้ามาเข้ามาดู น้องมึงอ่ะ
มันมายัง เป็นอะไร
<laughs>
ตายเหรอ